สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Mazda BT-50 คันนี้ครับเป็นโฉม Minor Change นะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปีที่แล้วครับเดือนพฤศจิกายนในงาน Motor Expo นั่นเองนะครับเป็นการปรับโฉมใหม่ วันนี้ผมจะพามารีวิวแบบเต็มๆนะครับทั้งขับทั้งทางใกล้ทางไกลนะดูว่าเป็นยังไงโดยคันที่เราเอามานะครับก็คือเจ้า Freestyle Cab นะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 ลิตรนะครับ ราคาค่าตัว 762,000 บาท ไปดูเรื่องราวของเขากันครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หลักๆก็คือแต่งหน้าทาปากใหม่หมดเลยนะครับก็คือนี่ฮะ จุดแรกคือกระจังหน้าดีไซน์ใหม่กันชนหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ นี่ ไฟหน้าก็ดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน จุดใหม่ตรงนี้ถามว่าสวยงามไหมอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแต่ถามว่าแตกต่างจากเดิมไหมแตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจน ดูดุดันขึ้น นะครับมีความเป็น Mazda แบบ จ๋าๆดีไซน์พวกนี้โดยเฉพาะตัวของ เนี่ยฮะ วงแหวนพวกนี้อันนี้ให้ความรู้สึกที่ ว้าว อันนี้ชอบเลยบอกเลยว่าเห็นแล้วแบบ โดนใจมากกว่า ตัวแรกตัวก่อน Minor Change นะครับ ล้อแม็กได้ลายใหม่ด้วยนะครับนี่ คันเนี้ยเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะย้ำตรงนี้ก่อน เป็นเกียร์ธรรมดายกสูงเป็น High Racer นะครับ ลายใหม่นี้ค่อนข้างสวยเลย นะครับ นี่ด้านท้ายปรับใหม่ด้วยเช่นเดียวกันครับ นี่ไฟท้าย ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมดูแล้วแตกต่างจากฝาแฝดของเขาก็คือทุกคนทราบเนาะ หรือถ้าไม่ทราบเดี๋ยวย้ำกันอีกทีก็คือเขามีฝาแฝดคือ Isuzu D-Max นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเล่าอีกทีในส่วนของความเป็นมาระหว่าง Isuzu กับ Mazda BT-50 นี่นะครับ นี่ดีไซน์ โฉบเฉี่ยวผมชอบสวยดีนะครับเราจะสั้นๆนะพวกนี้เราจะรวบรัดตัดความจะเป็นเน้นกันในเรื่องของการขับขี่เป็นหลักนะครับ นี่ภายนอกก็จะเปลี่ยนประมาณนี้ด้านหน้าด้านท้ายนี่เปลี่ยนแบบรู้สึกได้อย่างชัดเจนนี่ จุดหลักของการเปลี่ยนแปลงภายในก็คือนี่ครับมาตรวัดตรงนี้เนี่ยแผงแดชบอร์ดฝั่งคนขับฝั่งคนนั่ง เปลี่ยนนะดีไซน์ใหม่ดีนะผมชอบดูสิ จิ้มปุ๊บ ประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวตัว ด้านหน้าอ้าวติดกุญแจฮ่าฮ่า ยังเป็นกุญแจแบบนี้นะนี่ ยังไม่ได้เป็นกุญแจรีโมทนี่ครับตัวแผงแดชบอร์ดตัวนี้ ใหม่นะครับตัวหน้าปัดนี่ใหม่แล้วนะครับ นี่ตัวเลขต่างๆก็แสดงผลง่ายๆแต่ต้องใช้มือจิ้มตรงนี้นะนี่ดูสิ ก็ยังเป็นสไตล์เดิมๆอยู่นะครับ นี่ แต่ว่าแสดงผลเห็นชัดเจนดีนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาก็เล่าตรงนี้ก่อนเกียร์ธรรมดาเนี่ย เป็น6 speed ตัวของเกียร์ถอยหลังต้องยกตรงนี้นะยกขึ้นแล้วก็ผลักไปถึงจะเข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับ มี ตัวนี้power socket นะครับ แล้วก็ถ้าจะชาร์จแบตอะไรก็เป็น Type C อยู่บริเวณตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆอะไรก็ ไม่ค่อยมีนะอย่างว่าถือว่าเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับเบาะ ทรงใหญ่ดีไซน์ สวยงามแต่ว่าเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าข้อดีก็คือไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าเทียบกับเบาะหนังเบาะหนังก็จะเนียนกว่า นะครับนี่ส่วน freestylecab เขาเปิดง่ายๆแบบนี้ นะ นี่ อันนี้นะครับได้กระจกไฟฟ้า central lock นะครับนี่ปรับหูช้างก็เป็นไฟฟ้าก็ 760,000 เนาะก็ต้องได้อะไรประมาณนี้นะครับไม่มี Cruise Control ส่วนตรงนี้เป็นตัว control ตัว หน้าจอความบันเทิงนะครับใช้ได้โอเค หัวใจครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับตัวนี้ก็คือง่ายๆครับมี DPF นะครับอยู่นี่นะก็คือผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ทั้งหมดแล้วนะครับนี่นะ ตัวนี้พละกำลังรวมสูงสุด 163 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรครับรองรับ B20 นะครับก็คือเติมไบโอดีเซลแบบชนิด B20 ได้นะครับหัวใจในการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ก็คือเขาบอกว่าเปลี่ยนตัวเพลาข้อเหวี่ยงใหม่เปลี่ยนก้านสูบใหม่ฝาสูบเสื้อสูบลูกสูบเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นเครื่องยนต์ 1.9 นะแล้วก็ขยายกำลัง ขยายความจุนะครับจาก 1,000 1.9 ลิตรเนี่ยมาเป็น 2.2 นะก็ได้พละกำลังเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวของลูกสูบเองก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เคลือบสารพิเศษที่ช่วยให้หล่อลื่นมากขึ้นนะครับก็คือลดแรงเสียดทานจากการเสียดสีก็จะช่วยให้พละกำลังดีขึ้นแล้วก็ ไอเสียน้อยลงและประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงยังมีการปรับเปลี่ยนตัวหัวฉีดใหม่นะครับเพิ่มแรงดัน การฉีดเนี่ยจาก 180 เป็น 250 เมกะปาสคาลนะครับ โดย ก็เรียกว่าฉีดน้ำมันได้เป็นฝอยมากขึ้นแน่นอนครับผลลัพธ์ก็คือประหยัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวของเทอร์โบก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เทอร์โบลูกใหม่นะ ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูตอนขับขี่นะครับแต่เขาบอกแล้วว่าเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะสำหรับเจ้าตัวเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรตัวนี้นะครับ ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง เจ้าเครื่อง 1.9 กลายมาเป็น 2.2 ลิตรเนี่ยครับ ผลลัพธ์ก็คือได้พละกำลังเพิ่มมากขึ้นกว่าตัวเดิม 13 แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้น 50 นิวตันเมตร อันนั้นฟังดูอาจไม่เยอะแต่ ในส่วนของจังหวะ ผมใช้คำว่าจังหวะออกตัวนะครับ มันจะได้แรงบิดที่สูงมากถึงระดับ 225 นิวตันเมตร คือง่ายว่าจังหวะออกตัวเนี่ยจะกระฉับกระเฉงขึ้นกว่าเดิม นี่ตัวเลขทางทฤษฎี ที่ทาง Isuzu บอกมานะครับ ไม่ใช่ Isuzu Mazda บอกมา น่านหลุดซะแล้ว ง่ายๆครับ หลายคนก็อาจจะแซวผม ก็เล่ากันง่ายๆแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Mazda BT-50 เนี่ยเป็นความร่วมมือกันระหว่าง Mazda Corporation กับ Isuzu Motor ในการพัฒนานะครับ ก็คือ Isuzu ผลิตรถ Mazda BT-50 ให้ โดยเนี่ยผลิตออกมาจากโรงงานของ Isuzu ที่ประเทศไทยนี่แหละครับ แล้วก็แปะโลโก้ Mazda ปรับดีไซน์ให้มันมีความเป็น Mazda แต่ในส่วนของหัวใจเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรเนี่ยไม่ได้มีการไปยุ่ง ไม่ได้มีการไปปรับแต่ง แต่ปรับในส่วนของดีไซน์ต่างๆ ให้มีความเป็น Mazda นะครับ อันนี้คือความร่วมมือของทาง Isuzu กับ Mazda ผลลัพธ์ออกมาก็กลายมาเป็นเจ้า Mazda BT-50 คันที่คุณเห็นอยู่นี่ ส่วนการขับขี่จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปตามผมไปดูครับ จะเป็นจริงดังที่เขาว่าไว้หรือเปล่า เดี๋ยวรู้กัน สำหรับการขับขี่ขอเริ่มต้นด้วย เรื่องราวของการขับขี่ในเมืองก่อนนะครับ เล่าแบบนี้ละกัน นี่ก็รถติดๆอยู่นะ การขี่ในเมืองเนี่ยผมก็ใช้ ในชีวิตประจำวัน แบบปกติธรรมดาทั่วไปเลย บอกเลยว่าเส้นทางส่วนใหญ่ก็คือในเมืองจ๋าๆเลยนะ ก็คือ สีลม สาทร พญาไท นะครับ แถวดุสิต สนามหลวงอะไรประมาณนี้ นะครับ วนอยู่ในเมืองนั่นแหละ แถวๆบ้านผมนี่แหละครับ ก็ ถ้าผมตอบว่าดีงาม นั่นคือผมโกหกแน่นอน ขอใช้คำว่าไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานในเมืองเท่าไหร่ อะไร ทำไมผมถึง ฟันธงแบบนี้ ทำไมอะไรทำให้ผมรู้สึกแบบนั้น ง่ายๆเลยครับเขาเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับ มันก็ยังมีจุดที่พอไหวก็คือคลัตช์นิ่ม นะครับคลัตช์ยังนุ่มแต่การใช้งานในเมืองเนี่ย เหยียบคลัตช์บ่อยๆเนี่ยถ้าเข่าไม่ดีก็เข่าพังได้นะครับ คือก็จะไม่แนะนำ ก็ถ้าถามถึง ก็ถ้าใช้คำว่าเหมาะหรือไม่เหมาะเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะกับการใช้งานในเมือง ส่วนของการบังคับควบคุมวงเลี้ยวต่างๆ การใช้งานในเมือง ก็ไซส์กระบะมันก็จะยาวแต่ไม่ค่อยเป็นปัญหาทัศนวิสัยอะไรต่างๆดีมองเห็นเคลียร์ชัดตัวนี้ยกสูงผมถือว่าดีนะโอเคคือใช้งานในเมืองเนี่ย มันเห็นเคลียร์ วงเลี้ยวต่างๆก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ในซอยบ้านเนี่ยแคบๆตีวงนิดนึงตีวงเผื่อหน่อยไม่ได้ถึงขั้นขนาดที่ตีวงแล้วต้องโยกกลับมาอะไรไม่ถึงขนาดนั้นถือว่าอยู่ในจุดที่ยังใช้งานได้แบบ ไม่มีปัญหา นะครับจะมีแค่เรื่องการที่มันเป็นเกียร์ธรรมดาซึ่งทำให้ไม่สะดวกสบายเวลาที่เราจะใช้ ในเมือง นะครับ เนี่ย แต่ถ้าขี่ออกนอกเมืองแล้วเนี่ยมันไหลยาวๆอย่างเงี้ยสบายๆครับนี่ออกนอกเมืองแล้วเหรอไม่ใช่นี่อยู่เส้น local road นะครับเลียบวิภาวดีแต่ถ้าเนี่ยคุณจะเห็นอยู่ว่าหลายครั้ง พอชะลอตัวเราก็ต้อง เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็นี่แหละฮะ เกียร์เข้าง่าย smooth ดีนะครับเนียนเลยล่ะ6เกียร์ตรงนี้เกียร์ถอยหลังต้องทำความเข้าใจใหม่สักกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าต้องผลักไปทางซ้ายแล้วก็ยกแป้นขึ้นมาถึงจะเข้า ในส่วนของเกียร์ถอยหลังได้นะครับ เบรก ก็ตามสไตล์เลยครับเบรกนี่ก็ ไม่ถูกจริตผมแต่ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยตรงจริตกันเท่าไหร่อัตราเร่งในช่วงออกตัวดี ดีที่สุดคือช่วงกลางความเร็วกลางอันนี้ผมชอบเลยความเร็วกลางก็อยู่ประมาณตั้งแต่40ไปจนถึง80นะครับ40 80 90ถึง100ก็ยังพอได้นะครับเนี่ย ถึง100ก็พอได้เลย ดูนะโอ้นี่เดี๋ยวนี่ต้องเร่งให้ทันไฟเขียว ไปครับไปครับไปทันไฟเขียวครับไปทันไฟเขียวครับ โอเคทันพอดีเนี่ยจังหวะเข้าโค้งเนี่ยพวงมาลัยเบา เบามือดีเข้าโค้งสะดวกง่ายนะครับ โอ้ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเบรกเนี่ยไม่ตรงจริตกันทั้งที่ขับเขามาเยอะแล้วเหมือนกันนะ หลายวันแล้วล่ะแล้วก็หลายร้อยโลแล้วคราวนี้เยอะเลย อัตราสิ้นเปลือง ในเมืองนี่ถือว่าดีมากตกใจเหมือนกันตัวเลขที่ผมเห็นและเก็บไว้อะ อยู่ที่15 14ถึง15 14กว่าเยอะบางจังหวะ15เลยนะนี่ใช้งานในเมืองนะเหลือเชื่อ แต่ว่าตามการแสดงผลบนหน้าจอบอกไว้แบบนั้นอันนี้ถือว่าประทับใจเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูค่าเฉลี่ยรวมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวถ้าวิ่งทางยาวๆแล้วเดี๋ยวจะมารายงานผลกันอีกทีก็ในส่วนของการขับขี่แบบในเมืองก็จะประมาณนี้ไม่เหมาะ แต่ถ้าทางยาวๆอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกัน ส่วนการวิ่งบนทางด่วนอันนี้ผมอยู่บนเส้นโทเวนะครับ ความเร็ว ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ นี่ รถค่อนข้างสูงคือถ้ามองถึงความเป็นรถสูง แบบนี้ถือว่าทำได้สอบผ่าน นะครับ แน่นอนว่า บนพื้นฐานของเราของส่วนตัวผมเอง ถามว่าชอบไหมก็ยังไม่ถูกจริตไม่ถูกใจแต่ถามว่านิ่งไหมนิ่งในระดับที่รถปิกอัพโครงสร้างแบบนี้ยกสูงแบบนี้ทำได้ดีถือว่าทำได้ดีถือว่าสอบผ่านนะครับแต่ถามว่าผ่านถึงขั้นประทับใจผมไหม ยังนะครับ ยิ่งถ้าไปเทียบกับพวกรถยนต์นั่ง อันนั้นยิ่ง ต่างกันอยู่แล้วแต่ตรงนี้เราต้องเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่ารถปิกอัพเป็นรถเพื่อการบรรทุกนะครับ ง่ายๆเลยถ้ามีน้ำหนักถ่วงข้างหลังถ้ามันบรรทุก โหลดมาสัก200กิโลกรัมเช่นข้าวสารสัก4กระสอบรถจะขับนิ่งแล้วประทับใจกว่านี้อันนี้ผมเชื่อ แบบนี้เลยเพราะว่าลองมาเยอะแล้วนะครับพอถ้ามีน้ำหนักถ่วงท้ายเมื่อไหร่นะ รถจะขับแบบเอ้ยประทับใจแต่พอน้ำหนักข้างหลังโล่งปุ๊บเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดคุณก็จะเห็นการโครงตัวการเขย่าของตัวรถนะครับอันนี้ก็เห็นกันอยู่เพราะหนึ่งพอมันไม่มีน้ำหนักถ่วงพอมีน้ำหนักปุ๊บตัวรถจะนิ่งขึ้นมาทันที นะอันนี้อยากให้ทำความเข้าใจเราไม่ได้มาบอกคือรถเนี่ยเราต้องใช้งานให้ถูกกับคุณลักษณะของเขา ที่เขาสร้างมาเขาจงใจเขาตั้งใจสร้างมาเพื่อแบบนี้คือ มันไม่มีหรอก ที่จะครบถ้วนทุกอย่างอะ รถเพื่อการบรรทุกก็ต้องเซตแบบหนึ่งรถเพื่อการนั่งจะเอานั่งสบายก็จะเซตอีกแบบหนึ่งเพราะว่าจะเอานั่งสบายแล้วบรรทุกหนักได้ด้วยเนี่ยอันนี้ ผมยังไม่เคยเจอนะ เอาบรรทุกหนักแบบบรรทุกหนักอันนี้เราคุยกันเรื่องมันบรรทุกหนักนะเพราะว่าตัวนี้กระบะเป็น freestyle cab นะครับ จะต่างกับตัวที่เป็นแคป4ประตูนะแคป4ประตูนั้นจะเน้นนั่งบรรทุกได้ประมาณหนึ่งแต่ตัวนี้จะเน้นบรรทุกหนักเลย1ตันแบบเต็มๆแต่ส่วนใหญ่เขาก็ใส่กันเกินตันเพราะฉะนั้น แหนบต่างๆช่วงล่างต่างก็จะเซตมาอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับคนละ setting เลย นะครับอันนี้ นี่บนทางด่วนนะอย่างน้อยความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ปลิวลมเดี๋ยวสัก120ลองเนี่ย เครื่องยนต์163แรงม้าตัวใหม่ มาดีครับกำลังดีไม่อืด เนี่ย เรียกก็มานะครับโอเคจบทางแล้ว แต่ว่าพอ120จะเห็นการสั่นเนาะ เราทุกคนน่าจะพอเห็นกันอยู่นะก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยว เส้นสุดทางยาวๆของผมเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ การวิ่งแบบทางยาวๆครับนี่ก็อยู่บนเส้น M6 หรือ M6 นะครับมุ่งหน้ามาโคราช ก็ให้คอยสังเกตการ เขย่าหรือการสั่นของตัวผมนะ ตรงนี้เป็นช่วงของสะพานและ สะพานแถวแถวเขื่อนลำตะคองครับ นี่ คือทางยาวๆเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะที่สุดแล้วสำหรับเจ้าตัว Freestyle Cab นะครับเครื่อง 2.2 ของ Mazda คันนี้ เพราะมันเป็นเกียร์ธรรมดา คือเราไม่ต้องมาเข้าเกียร์บ่อยๆนะครับ เข้าถึงเกียร์ 6 จบแล้วจบเลยนะครับ เปลี่ยนเลนนิดนึงนี่ การทรงตัวด้วยความเร็วสูง ก็ต้องเรียนกันตามตรงแบบนี้ว่าไม่ค่อยถูกจริตไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ นะครับมันจำเป็นต้องมี วัตถุ ถ่วงน้ำหนักไว้ข้างหลังด้วยมันถึงจะช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจนะครับความเร็วที่ใช้ ก็ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ อยู่ระหว่างตั้งแต่ 80 ไปจนถึง 120 ตลอดทางที่ขับมาเนี่ยครับ นะครับก็รถมีพอสมควรเนาะนี่เห็นไหม มีคนกำลังแซงเราไปแล้วแต่ว่าขับมาเรื่อยๆครับตามที่กฎหมายกำหนดไม่ได้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่อย่างใดได้ยินเสียงลมกันเนาะอันนี้เราตั้งใจเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงสภาพเวลาถ้าคุณซื้อมาแล้วใช้งานจริงเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราลองและเรานำเสนอให้ทุกคนทราบนะครับว่ามันเป็นยังไงคือเวลาตัดสินใจจะได้ตัดสินใจไม่ผิดพลาด เรา ตั้งใจที่จะเป็นตัวช่วยให้คุณเลือกรถได้อย่างถูกต้อง ตรงกับความต้องการตรงกับพฤติกรรมนะครับ รถเนี่ยทุกคันมันไม่มีคันที่แย่ที่สุดหรือไม่มีคันที่ดีที่สุด มันมีแต่ว่า ถูกต้องเหมาะสม กับ บุคลิกกับความต้องการของตัวเองหรือเปล่ารถแต่ละคันจะมีบุคลิกจะมีเงื่อนไขต่างๆที่เขาสร้างมาด้วยจุดประสงค์บางอย่าง เพื่อตอบสนอง คนแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกันออกไป เรา นำเสนอ แล้วก็ guideline ให้ทุกท่านทราบว่ารถคันนี้มีบุคลิกเป็นยังไงถูกต้องตรงกับแนวทางของท่านหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าตรงมาลองดูว่าเป็นจริงอย่างที่เราพูดไหมท่านอาจจะเห็นแตกต่างจากเราก็ได้นะครับไม่ได้ผิดแปลกอะไร นะครับนี่ อันนี้ช่วงถนนที่ค่อนข้างนี่เพิ่งเปิดนะถนนเพิ่งเปิดทำไมมันดูเป็นหลุมเป็นบ่อมันดูเสียไปซะแล้วเนี่ย นะครับนี่เราเปิดให้วิ่งเฉพาะรถ4ล้อเท่านั้นนะ M6 เนี่ยคุณน่าจะเห็นการสั่นการเขย่าเราเนี่ยรับรู้ถึง แรงสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างชัดนะครับ ช่วงล่างถ้าใช้คำว่ากระด้างก็จะดูใจร้ายเกินไปนิดนึงเพราะว่ามันเป็นบุคลิกของกระบะมันจะมีความสะท้อนจากพื้นผิวค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเมื่อไม่มีวัตถุ ขนอยู่ทางด้านโดยเฉพาะเมื่อไม่มีอะไรอยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะครับมันก็จะมีความ อย่างเงี้ยบอลใช้คำว่าอะไรกระเด้งกระดอนนิดหน่อย นะครับ มากกว่าพวกรถอื่นๆทั่วๆไป รวมถึงแต่ถามว่าโอเคไหมผมบอกเลยว่ายังโอเคอยู่สอบผ่าน กับ ลักษณะของความรู้สึก feeling ในการขับขี่แบบนี้นะครับเนี่ย การทรงตัวนี่ความเร็ว ก็ถือว่า สบายๆเลย ขับได้แบบสบายๆไม่คือเราขับแบบไม่เข็นด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะสบายๆหน่อยไปได้เรื่อยๆนี่บนทางยกระดับที่ลมค่อนข้างแรง อ่ะก็จะมีเสียงลมอยู่แต่ไม่โดนพัดปลิวนะครับทั้งที่ตัวนี้เป็นตัวไฮเลเซอร์ยกสูงซึ่งถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะเกาะถนนได้ดีกว่านี้นี่ตัวยกสูงนะครับ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลือง ต้องบอกว่า ดี อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะ 16.3 อย่างที่บอกครับผมไม่ได้มาขับแข่งประหยัดผมขับยาวๆก่อนหน้านี้คือขับในเมืองมา ในเมืองเนี่ยตัวเลขอยู่14 15เนาะ14กว่า15แล้วเดี๋ยวขอดูก่อนเนี่ย14กว่า15ใช่ในเมืองแต่ตอนนี้พอมาเป็นค่าเฉลี่ยทั้งหมดแล้วอะ นี่ อยู่ที่ 16.3 นะครับแต่ผมยังไม่ถึงจุดหมายนะเดี๋ยวถ้าถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวผมรายงานค่าเฉลี่ยจริงๆอีกทีหนึ่ง 16.3 เนี่ยจากการขับขี่ในเมืองเป็น100 โลนะ แล้วก็ขับขี่ออกนอกเมืองมานี่ก็อีก100 โลตอนนี้ผมขับ อยู่ประมาณ400 400 กว่ากิโลเมตรแล้ว ในเมืองเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ100 กว่ากิโลเมตร นอกเมืองเนี่ยขับไปไปมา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 ไปไปอย่างเงี้ย ก็ต้องมี200 กว่าโลแล้ว เดี๋ยวดูก็ น้ำมันครึ่งถัง วิ่งไป 600 นะครับ อ่ะแล้วมันมาจากไหน ผมบอกผมขับ 400 มาจากไหนอีก 200อ๋อเรียนแบบนี้ครับ 200 แรกอ่ะไม่ได้นับในทริปนี้ 200 แรกอ่ะผมขับ แบบเลยอ่ะขับแบบบันเทิงไป200 กิโลเมตรแรกอ่ะ แล้วก็เพิ่งมาจับเอาแบบเป็นจริงเป็นจังตอนหลังจากพ้นไปประมาณ เกือบเกือบ200 โลนั่นแหละ ถึงค่อยมา reset แล้วก็จับค่าใหม่นะครับ ก็ตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้ นี่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ 762,000 บาท นะครับ แต่ว่านั่นแหละสุดท้ายอ่ะความเป็น DNA ของ Mazda ครับ มันยังไม่เผยตัวตน มันยังไม่ เรา ขอใช้คำนี้ดีกว่า ผม ไม่สามารถรับรู้ถึง DNA ของ Mazda ได้จากการขับขี่คันนี้ อาจจะฟังดูรุนแรงสักนิดหนึ่งถือว่าเป็นการบ้านไว้ให้ทาง Mazda ได้คือในฐานะคนที่ชื่นชอบ Mazda รถคันแรกที่เป็นป้ายแดงของผมก็เป็น Mazda นะครับ ผม ชอบบุคลิกของ Mazda ช่วงล่าง อัตราเร่งการตอบสนองต่างๆ อะไรที่มีมันจะเป็นรถที่มีบุคลิกเฉพาะตัวมีความแตกต่าง เช่นเดียวกับสิ่งที่เขาสื่อสารออกมาด้วยคำการตลาดว่าซูมซูมอะไรลักษณะนั้น คือ Mazda จะมีบุคลิกแบบนั้น แต่ผมไม่สามารถหาบุคลิกแบบนั้น จากเจ้า BT50 Generation ใหม่นี้ได้ นะครับ อันนี้ฝากเป็นการบ้านไว้นิดหนึ่ง นะครับ ขับมาจะสุด M6 แล้วนะครับ ก็ โดยรวมถือว่าโอเค ผมโอเคนะครับ มองไปที่ราคาค่าตัวกับ คุณลักษณะที่ได้ ตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับ ขนของได้เยอะมีfreestyle cab ก็คือเปิดแคปเปิดได้เนาะทุกคนรู้กันเป็นอย่างดี ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับคน ที่ชอบรถ ปิกอัพ แล้วก็อยากได้พื้นที่ใช้สอยและพื้นที่เก็บของเยอะๆนะครับ รวมถึงความเท่ ของการเป็นรถยกสูง นะครับและเลือกเกียร์ธรรมดาก็ด้วยเหตุผลเดียวเลยก็คือเน้นในเรื่องของการเดินทางไกล ไม่ชอบเกียร์ออโต้นะครับ ซ่อมบำรุงดูแลรักษายาวๆไปสบายๆข้อดีของเกียร์ธรรมดาคืออึดถึกทน นะครับ อันนี้คือจุดเด่นที่ดีแต่แน่นอนครับคุณก็ต้องแลกมาด้วยความสบาย คือคุณต้องมาเหยียบคลัตช์อยู่อะซึ่งก็อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าถ้าใช้งานในเมืองเป็นหลักก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าวิ่งทางยาวๆออกมาไกลๆแบบนี้อันนี้ ตรงกับ คุณลักษณะการใช้งานของเขา นะ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองนะครับ จากที่ดีๆ ไม่ดีแล้ว <laughs> ลงมาครับเหลือ 15.9 ครับ นะครับรวม คือ ทางที่วิ่งทางยาวๆเลยนะแต่หลายบางช่วงบางตอนผมก็กดหนักกดเร่งแซงจังหวะเร่งแซงดีครับ อาจจะไม่พุ่งพล่านไม่ปรูดปาดมาก แต่ดีกว่า 1.9 แล้วก็เสียงเครื่องไม่ดังเท่าตัว 3.0 มาเสียบตรงกลางแบบนี้ผมว่าเหมาะ กำลังพอเหมาะพอเจาะดีนะครับ จากข้อมูลที่เขาให้มาในเรื่องของตัวเครื่องตัวใหม่เนี่ยมันเพิ่มสารที่ช่วยหล่อลื่น ระบบการทำงาน นะครับของในตัวเครื่องยนต์ แน่นอนขับไม่รู้หรอก จับไม่ได้ อันนี้สารภาพกันตามตรงแต่ถามว่า ขับแล้วมัน ตอบสนองไวขึ้นไหมอันนี้ใช่ เรารับรู้ได้แค่นี้ส่วนที่เขาบอกว่ามันจะนู่นนี่นะ อันนี้สารภาพเรียนกันตามตรงไม่รู้จริงๆนะครับไม่สามารถจับความรู้สึกได้เลยว่าแบบโอ้ยเครื่องเงียบเครื่องเบาลงนู่นไม่ทราบไม่รู้จริงๆนะครับแต่ถ้าเทียบกับ 3.0 นะเบาลงกว่าเยอะ ชัดเจนแต่ถ้าเทียบกับ 1.9 เนี่ย ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้นะครับ น่าซื้อน่าคบหาไหมเหมาะกับใครก็เรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับราคาค่าตัวประมาณนี้ถือว่าก็ค่อนข้าง โอเค เนาะ เอาล่ะ ก็สุดท้ายก็ กล่าวโดยสรุปคือเหมาะแล้วล่ะเหมาะกับคนที่เน้นในเรื่องของการเดินทางไกลอยากได้เกียร์ธรรมดา นะครับไม่ได้อยากได้เกียร์ออโต้ ทางไกลนี่คือหมายถึงต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ข้ามจังหวัดไม่ค่อยเหมาะกับในเมืองเท่าไหร่นัก นะครับอัตราสิ้นเปลืองก็ทำได้ประทับใจเลย นะครับวิ่งทางไกลอย่างนี้ก็ดีอัตราเร่งแซงดีขึ้น นะครับ แล้วทำไมถึงจะต้องมาซื้อ Mazda ก็ ง่ายๆเลยครับคุณชอบแบรนด์ของ Mazda คุณอยากได้รับการดูแลจากทาง Mazda โด ตัวรถเนี่ย ก็ไม่ได้มีความแตกต่าง ในความรู้สึกของผมนะครับ จะแตกต่างที่แบรนด์และก็การดูแล อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่า ชอบแบบไหน อยากให้ทาง isuzu ดูแล หรืออยากให้ทาง Mazda ดูแล ก็เลือกกันตรงจุดนั้น ส่วนต่างราคา ส่วนต่างออปชันอะไรต่างๆ มันเล็กน้อยมากนะครับ มันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ โดยตัวรถเองก็ออกจากโรงงานเดียวกันลายประกอบเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้ คือเสียเงินทั้งทีครับ ต้องมีความสุข ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ การบ้านของ Mazda คือทำยังไงก็ได้ให้ ผู้ขับเนี่ยรู้สึกว่านี่ คือ Mazda อยากฝากไว้ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ อยากให้ดูความเร็วคงที่ประมาณ 100 เห็นไหมครับ นี่นะ ประมาณ 105 104 101 นี่นะ นี่นะ เห็นว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยต่ำมากนะ อยู่ประมาณแค่ 1,600 รอบเท่านั้น นี่แหละ ต้นเหตุของความประหยัดน้ำมันนั่นเอง